ขนลำพงได้เป็นผลสำเร็จจากนั้นพ่อขุนผาเมืองจึงมอบพระขรรค์ชัยศรี พระขรรค์คืออะไรครับหลวงปู่
อาวุธ
ดาบ และพระนามของพระองค์ว่าศรีอินทรบดินทร์ บดินทราทิต หรือพ่อขุน คล้ายๆพ่อขุนศรีอินทราทิต
เราไปทาง
แด่พ่อขุนบางกลางหาว อภิเษกให้เป็นกษัตริย์ปกครองสุโขทัยซึ่งเรียกขนานนามอย่างสามัญว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต
ลงไป
เมืองสุโขทัยเจริญรุ่งเรืองและมี อาณาเขตกว้างขวางในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงกษัตริย์องค์ที่สาม ผู้เป็นโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิต ปรากฏเรื่องราว
ไม่มีนะเมื่อกี้
การรบพุ่งอย่างกล้าหาญเพื่อแผ่อาณาเขตออกไปถึงแพร่น่านเวียงจันทน์สมัยนั้นมีการนิมนต์พระสงฆ์ในพุทธศาสนาแบบ เถรวาทจากลังกาซึ่งมีชื่อเสียงอยู่ที่นครศรีธรรมราช
น่า
นับเป็นจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงการนับถือพุทธศาสนาพุทธแบบมหายานตามแบบอย่างเขมรมาเป็นการนับถือ การนับถือ ถือถือพุทธศาสนาแบบเถรวาทใน ในราชสำนักของสุโขทัยความเจริญรุ่งเรืองของเมืองสุโขทัยในพ่อในสมัยพ่อขุนรามคำแหงเป็นที่กล่าวขานกันมาจนถึงกับมีการบอกเล่าในลักษณะตำนานปรากฏอยู่ในศิลาจารึก แรก พระองค์ได้ทรงรวมรวบรวมบ้านพี่เมืองน้อง ที่ต่างคนต่างอยู่เป็นอิสระเข้าไว้เป็นแว่นแคว้นเดียวกันภายใต้พระราชอำนาจ อำนาจกษัตริย์สุโขทัยที่ประทับอยู่ภายในเมืองล้อมรอบด้วยกำแพงมั่นคง มีวัดมหาธาตุเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นเมือง ที่มีศาสที่มีเป็นศาสนา ของสมณโคดมเป็นหลักของพระราชา ยัง
ยัง อะไร ต่อ
อืม อยู่หน่อย
ช่วยช่วยกันจับให้คือ คนคนประเทศไหนอะ
แต่การรวมตัวกันเป็นแคว้นของสุโขทัยนั้น อาศัยบุคลิกภาพเป็นผู้นำของพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงที่ได้รับการยอมรับจากจากบ้านพี่เมืองน้องต่างๆเป็นหลักด้วยเหตุนี้ เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตการยอมรับนับรับอำนาจศูนย์กลางที่เมืองสุโขทัยจากบ้านพี่เมืองน้องทั้งหลายเคยร่วมรวมกันได้จึงแตกแยกกันออกไปอีก ต่างคนต่างประกันตนเองเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อกัน จนในสุดเมื่อ พ.ศ. สอง เอ้ย หนึ่งพันห้าห้าสิบ พระมหาธรรมราชาลิไทยผู้เป็นหลานหลานปู่ของพ่อขุนรามคำแหงและครองเมืองครองเมืองศรีสัชนาลัยได้ยกทัพมามาเมืองสุโขทัยดังปรากฏข้อความในศิลาจารึกว่า เข้าระดมฟันประตูทหารทั้งหลาย และขึ้นเสวยราชย์เมืองสุโขทัย ปราบปรามบ้านเมืองพี่น้องทั้งหลายรวมเข้าเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง พระมหาธรรมราชาลิไทยได้ทำศึกสงครามขยายดินแดนออกไปทุกทิศทางพร้อมกับเผยแพร่พุทธศาสนาพร้อมกันไปด้วย